ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งทางอัน ขอบซีนแหละพี่น้อง แต่ว่าพากันลงมาทางซีเถาพี่เด้ น้ำลง แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะ ลองเปลี่ยนหมายไปเรื่อยๆ เปลี่ยนหมายใหม่ไปเรื่อยๆ ย้านพี่น้องเบื่อจั่งซี้ครับ สะดุ้งเอามากะ อันเก่าแล้วครับพี่น้อง 2 เส้นกับ 8 ศอก ทีมงานก็ยกท่าแล้วพุ่น 2 เส้น 8 ศอกไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่ฮู้สิได้บ่ได้ ได้น้ำลงพร้อม ทีมงานเลยว่าลองไปยกทางซีเถาเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า นี่นะ ยกไปแล้วครับพี่น้อง กำลังยกแหละ โอเคพี่น้องไปลุ้นนำกันครับ น้ำคือนิ่งแท้
น้ำเลิกๆ พี่น้อง
ลองเบิ่ง อุ้ย แม่นหยังล่ะ สะดุ้งติง สะดุ้งติงแม่ เอาเหรอ
ปลา
โอ้ย ทีมตกใจพี่น้องคนน้อยตกใจบ่กลางคักเลย ตัวนึง ของอีหยัง ของอีหยัง
บ่ฮู้
อุ้ย ตกใจบักอย่างคักเลยเมื่อกี้วันปลาตองใหญ่สุดเดี๋ยวนี้ คิดในใจปลาตองแน่เลยสิเนี่ย อีหลี
ไปยกหม่องแม่มีกับบักไก่
ก็ยังว่าไปได้แล้วนะ ปลาแล่นดีเด้ หม่องเก่าแม่มีแล้วนะ เดี๋ยวเบิ่งจักช็อตกันพี่น้องอยู่นี่ บ่คือเดี๋ยวสิพาไปพุ่น เขาดีแท้เด้ยามกะแลงนะ นี่หยัง ปลาอีหยัง
นี่ดิ
ปลาขาวนา
อุ้ย ตาย
ขาวนา ตัวแรกจืมแล้ว นั่น
จมปูด จมปูดเลยพี่น้อง สะดุ้งก็ได้
น้ำเลิกคัก
บ่ได้ขันเขาอีก บกกว่าเมื่อวานนี้หน่อยหนึ่ง เมื่อวานนี้อย่างเลิกปลากับพวกเขา มีไหม มีจม
คือจมคักแท้
มันก็อยู่แต่หม่องใหม่อะเนาะ ปลาก็ได้ เสียกเสียกอยู่
ปลาตองแน่เลย
ปลาบ่ถูกบ่ก็บ่มีไผมาหาปลา พักก่อนพักก่อน
เบิ่งจนว่าสะดุ้งจมเลยอะ คือบ่ได้คือบ่มีปลาวะ ก็นั่นเด้ได้แล้ว ปลาหยังอะ เล่นไฟพุ่นเด้พี่น้อง ไปเล่นไฟพุ่น
จมอากมาก
เป็นตายกบ่ทันปลาสร้อยเนาะจมๆจั่งซี้นะ ปลาสร้อยมันเร็วแท้เดะพี่น้อง เด้เล่นไฟมาอีกแล้ว มันแต่เล่นไฟนี่ล่ะเรา มันไหลบ่นี่ไหล ต้องกดไว้แม่นบ่ ไปหาเห็ดเผิ้งบ่มื้ออื่นเนาะไปบ่เรา เสียงปลา
เป็นจั่งใดปลาบ่เรา
อืม ก็แฮ่งสิได้แหละแหมคันมันหากินปานเราปานนี้เอาหยังล่ะสะดุ้งคือติงแล้ว
ของ
บ่ เด้มาแล้วพี่น้องคุยลาม มันต้องได้แหมเนาะพี่น้อง คนมัน ขยันปานนี้บ่อึดอยู่อึดกินดอกเนาะพี่น้องเบ้อ ไว้ให้กำลังใจเอา พวกอ้ายสองคนนั้นบ่ล่ะ แม่นบ่บ่แม่น
อ้ายสองคนใด
ที่เพิ่นมักมาหาปลาอิหยังใส่บั้งลั่นบั้งหยังเพิ่น นะพี่
ปลาตองมันมาน้ำแห้ง
เอาปลาตองบ่มักน้ำแรงแม่นบ่ น้ำแรงสิปลาหยังซั้นได้ เด้ <laughs>
ป๊าดขนาดน้ำยังแห้งยังมาเสยอยู่
น้ำแรงมีปากกาเสยเดะเดี๋ยวนี้ เอาปากกานี่มีซุหม้องเนาะ ไปทางใดก็ได้แหมปากกาแหม ยื่นมาไกลๆนี่ก็ลากลงไปคือเก่าเด้อพี่น้องไหลลงไปคือเก่า
แม่หมีเลาบ่ย้านเนาะสะดุ้ง ไต่ไปไต่ไปแล้ว
มันสิย้านจั่งใดเนาะคนทำมาหากิน มีบ่จักตัวบ่ ฟ้าว
เขาเจ้าเฮ็ดสวนอิหยัง
เด้
เอา
อุ๊ยนั่นเด้ คุยราม อุ๊ย
หึ
แม่นหยังปลาหิน
แม่นหยัง ปลาหิน
ทำไมถึงดิ้นอุ๊ยตาย
อุ๊ย โอ๊ย
โอ้ย หูอยู่ไส <laughs> อ้าว
ลงปล่องขาดพอดีเลย
ขาดสองไปสองตัวเลยพี่น้อง โอ้ย ทีมงานสามแม่นเนาะแต่อยากหัวนี่ คือบ่หมุนซั้นน่ะโลแหม โลเทไปทางอื่นแหม หมุนไปทางอื่นแหม หูมันอยู่หน้าเจ้าของบ่ได้เดะ
บ่โลเทโลหยังดอก
โอ้ย ปลาหินตัวบักใหญ่หนึ่ง
ออกซ้ำ คุณแม่ทำตึกซื้อได้ซั้น
เด้หม้องมันยื่นออกมา
อ๋อ
แล้วก็ได้เดะล่ะ
ได้อยู่แม่นบ่
จักแล้วเลี้ยวไปข้าวเจ้าผากเจ้าผากนั่นเด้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 มาแล้วอีไทยมาแล้ว
โอ๊ยน้ำ
อีไทยมาแล้ว
ไทยนอน
ไปอีไทยหลายเนาะน้ำซีเนาะ
เอ้าค้างอิหยัง อุ่นโอ้น้ำคือแห้งแท้วะ ยายหมีเลาขาสะดุ้งเลาอ่อนเลาก็ตึกได้แล้ว
โอ้ยจะมีแล้วยกบ่ได้จั่งซี้ได้แล้วยกวืดเลยเดะ
อืม
ยกแบบว่าแบบบ่มีเล็ดลอดน่ะพี่น้อง บ่ได้ยกเยิบจั่งซี้เดะแล้ววืด เด้
กา
มาอีกแล้วปากกานึกว่ามันบ่มีปลาเด้อพี่น้อง แป๊บๆๆๆปากกา ม่วนแท้เดะมายกสะดุ้ง ลุ้นนำปลา เทิงลุ้นเทิงมัก แล้วบ่ได้ก็มักก็ม่วนคือเก่า อีหลีเดะ เป็นจั่งซั้นเดะคันแนวมัก
ปลาบ่ค่อยขึ้นเลยพี่น้อง
เอ้ย
อืม
ตกใจ
สองสอง
อุ๊ยจ้าจ้าแม่มันสิออกหูเก่าเด้อุ๊ยดุยๆเรนไฟกับคุยลาม สร้อยข้างลาย อีกอันหนึ่งไปไทยนี่หยังก่อนนกเขาข้างลายโอ้ยอิหยังก่อน อิหยังก่อน
สร้อยนกเขา
<laughs> สร้อย
นกเขาข้างลายเออ
สร้อยนก <laughs> พี่น้อง บ่แม่นเพิ่งฟังเที่ยแรกเมื่อกี้นี่ก็เลยท่องไปมั่วซั่วเลยเพิ่งรู้เที่ยแรก <laughs> นกเขาข้างลาย <laughs> โอ้พี่น้องขอหัวได้เถอะนกเขาข้างลายอุ๊ย
เออ อุ๊ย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 อิหยัง
อุ๊ยโอ้โอ้
สอยธง ป๊าดติโธ่
พี่น้อง แม่นหยังล่ะนี่
คือโตใหญ่แท้
สร้อยธงใหญ่จุกๆๆบ่แบบว่าบ่มีเล็ดลอดดอกสิมันใหญ่หลาย พี่น้องเบิ่ง
ปื๊ดพู้นน่ะ
สร้อยธงข้างลาย <laughs> มันไปทางนั้นแล้วล่ะ นี่หัวได้เถาะพี่น้องเว้าเองหัวเอง นกเขา <laughs> นกเขาข้างลายว่าติโอ้ยสร้างกล้าเว้าเนาะ อยาก <laughs> เศร้าๆๆ นึกว่ามันสิวืดวาดมาอีก เขาไม่อย่างล่ะอุ้ยเกือบเล็ดลอดไปได้
เกือบเกือบ
โอ้ยปลาสร้อยมันก็จังซี่แหละพี่น้อง
เกือบเลยพี่น้อง
นิดนึงเมื่อกี้นี่
นิดนึง
เหลือบางคืบนึงนี่แหละมันก็ออกได้แล้ว ปลาสร้อยมันก็จังซี่แหละพี่น้อง คันมาเป็นฝูงเนี่ยใครแน่นี่เนาะโพงพางโพงพางเฮ้ย ม่วนแท้เด้
มีแต่เรื่อยๆพี่น้อง
เรื่อยๆปลาปลาย
เรื่อยๆปลาปลาย ผมบ่ได้พุ่งพางพุ่งพาง
บ่โพงพางเลยเนาะปะโพงพางปลาปลาย
พุ่งพางปลาปลายเป็นไง บ่มีพุ่งพางเหี้ย
โพงพางเรื่อยๆนี่ โพงพางแล้วก็ตัวสองตัวโพงพางตัวสองตัว
แสดงว่ามายามบังแล้ว
แม่นอยู่บ่
เออ จำเราได้ จำเราได้จำเราได้ เราใส่บัก เอาใส่ละพี่น้อง2 บาทอ่ะ ไม่เห็นปลา น้ำไหลแห้งแทนที่มันสิมาเป็นหมู่อยู่เนาะ
น่าเป็นหมู่อยู่ดอกแห่งสิเป็นเวลา นั่นดี
นั่นนั่น
นั่นดีพี่น้องถามหาดีหลายคุยล่ามาสองตัวเลย
สองสอง
ถ้าเหล็กตัวหนึ่ง คุยล่ามบ่เห็นเป็นฝูงจักเที่ยดอก ตัวสองตัวล่างแท้ก็สามตัว แต่ว่าเขาม่นนี่เนาะเอ้ยคันเป็นฝูงเนาะพี่น้อง ขาวจากผาก
มันมีแต่แรกๆ
เรือเพิ่นมาแล้วเพิ่นไปยาม
ยามบัง
บังลั่นบ่
บ่เดะ
จักแม่นบังหยังแหน่ล่ะติ
บังมันบังมุท่อ มันนึง
จิ้วอ้าว
คิวอา บ่เอาดอก บ่ <laughs> บ่คือน้ำหลาย <laughs>
น้ำบกลงหลายผมว่า ปลาก็จักไสว่าลงวังบ่ทางใดบุเนาะ สิแม่นอยู่ครับ
อิหยัง
นี่ดิ หาดีหลายมากเลยพี่น้องข้าวหมก
ข้าวมน คุณล่าง อิหยัง อิหยังปัง
เป็นจั่งใดบาดนี้ พู้นสามตัวเลย อีไทยสอง เฮ้ย พี่น้องเอ๋ย เอาบ่นั่น
อืม
ตัวบักใหญ่บักโต นี่คุยลาม ทีมงานบ่มักขับของ โอ้ เป็นจุดรวมพลเพิ่นตั่ว เพิ่นพากันบินมานี่เห็นบ่น่ะ อีหลีตั่วล่ะเนาะ อ๋อ เป็นจุดรวมพลเพิ่น นกปากห่างพี่น้อง เซินลงนี่เบิดเลย
เป็นนำค้างขึ้นบ่ ปลาบ่ค่อยแล่น
อิหยังข้างขึ้นข้างแรมบ่
อืม
แม่นอยู่บ่ <laughs> เป็นนำน้ำมากกว่ามั้ง เอาคือหลายแท้บัดนี้นกปากห่างพี่น้องพู้นน่ะบินมาแล้วพู้นพี่น้องเห็นกันบ่บุ โอ้ยมันตัวน้อยน้อยหนึ่งพี่น้องบ่เห็นดอก เอาในกล้องบ่เห็นเลยเด้พี่น้องเอ้ย ในกล้องบ่เห็นเลยแหม
เป็นหมู่เลย
เออ บินมานอนอยู่เทิงอั่นกกสำสา
2 บาทแล้วบ่เห็น
เชิญลงห่มใดกันนี่ ห่มนี่ เอ้ยห่มนี่ก็หลายเฮ้ยส่วนมากห่มนี่เลย พุ่นแล้วก็สามตัวนั้นบินเลยพุ่น ไปห่มพุ่น เขาก็อยู่ร่วมกันเขาก็อยู่ได้เบิดแล้วเนาะ มาอีกแล้ว มาจากทางหนองเต่าแน่เลย อ้าวโดดออกโอ้
โอ้ย โอ้ย
โอ
มันก็แฮ่งได้ยาก
้สอยอยู่เด้นี่คันจั่งซี้น่ะสอยโลดพี่น้อง สอยตัวหนึ่งหลุด แต่ว่าได้สอยตัวหนึ่งกับคุยลามตัวหนึ่ง บ่เอาอีกซะ อุ้ย
อืม
อุ้ย
อีกา
อุ้ยหมอช้างเหยียบพี่น้อง
อีกาอีกแล้ว
หมอช้างเหยียบ ตะกับ อยู่บ้านบึงก็หลายหลาย แม่นอ้ายนั่นบ่นั่น
แม่น เมียเลาสีน้ำเงิน เลาก็สิไปลองด่าง
แม่นอยู่บ่ส่วนมากเลาบ่เฮ็ดจั่งซั้นเดะเลาสิไปสวนไปหยังซี้
อ้าว เลาก็ไปอยู่ ยามมื้อแลงก็ไปหาปลานั่นเดะ
จักแหล้ว นำเลาดอก ครับผม เอาอีกจักบาทหนึ่งพี่น้อง จะได้ลาพี่น้อง
<laughs> บ่ค่อยได้เลย
บ่ค่อยได้แต่ว่าก็เรื่อยๆอะพี่น้องพอแล้วแลงอยู่ดอก หีบสองหีบ
บ่มีปลาใหญ่ให้ตื่นเต้นเลย
เออมันก็มีบาทได้บาทบ่เนาะพี่น้อง <laughs> พู้นเห็นบ่ทางพู้นมาอีกล่ะเมื่อกี้มาทางนี้อันนี้ไปทางมาทางพู้น อันนั้นมาแต่ทางใดน่ะเชียงขวัญเชียงใหม่ เข้าบ่
บ่ขาว
บ่เข้าพี่น้องเอาโอเคสิได้ลาพี่น้อง ครับพี่น้อง <laughs> กะค่ำแล้วเนาะพอดีเนาะก็ ทั้งมันบ่ค่อยได้นำล่ะสิถ่ายต่อก็จั่งใดอยู่พี่น้อง ก็เข้าเรื่อยๆจั่งซี้แหมหมายถึงว่ามันก็บ่ได้หมายถึงว่าบ่ได้เลยเด้พี่น้อง ก็เข้าเรื่อยๆพอให้เห็นแหน่อยู่พอได้ลุ้นพอได้หยังอยู่แต่ว่าบ่เป็นฝูงเป็นหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งบาทสุดท้ายพี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวลุ้นบาทสุดท้ายไปนำกันครับ คุยล่ามแหน่จัก3ตัว พอได้ตื่มกัน
บ่มี
เย้ โอเคพี่น้อง
เอาพี่น้องไป